คันที่ 2 ขึ้นรถขนส่งเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้รถแทรกเตอร์นิวฮอนแลนด์นะคะ TC48R ค่ะ 47 แรงคันนี้เตรียมจะส่งนะคะ ที่บ้านบางระกำเมืองพิษณุโลกค่ะ คุณอาพงษ์พิสิทธิ์และครอบครัวนะคะ ไว้วางใจแวะมาเลือกจองสินค้าเอาไว้สำหรับนิวฮอลแลนด์คันนี้นะคะ ปลายทางนะคะที่บ้านบางระกำเมืองพิษณุโลกค่ะ วันพรุ่งนี้ 22 มกราคมช่วงเช้านะคะ รอรับสินค้าได้เลยนะคะ ตอนนี้น้องแชมป์ขนส่งซิ่งมาแล้วนะคะ นี่ค่ะขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองพิษณุโลกมากๆ คุณลูกค้าท่านใดมองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรมีบริการจัดส่งทั่วประเทศขอบพระคุณค่ะ